ห้า สี่ สาม ช่างนนท์ Pay คิว อาร์ นะครับผมได้หมดนะครับผมจะทำยอดทำชั่วโมงนะเอาประสบการณ์ความเลวร้ายนะที่ตัวเองทำทำมานะครับแล้วก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ต้องเอามา เก็บไว้เป็นครูในการทำงานครั้งต่อๆไปเลยนะครับ งานแรกเลยงานแรกที่ผมเริ่มรับ คิว อาร์ Code ผมยูสฝาหน้า แอล จี สิบจุดห้า กิโล ทุกอย่างดีหมดเลย แต่ผมบัดกรีกลับด้านกันนะ จริงๆแล้วผมจะต้องเอาสายไฟ คิว อาร์ Code อ่ะ จะมีสายชุดสายแพรชุด power คู่สีแดง level น้ำเงิน start สีเขียว เอาจากบอร์ดหยอดเหรียญอ่ะไปบัดกรีกับขากับแผงของเครื่องซักผ้า แต่ผมทำกลับกลับทิศทางกันกลับด้านกันนะครับ ผมเอาสายไฟเปล่าๆเนี่ยบัดกรีจากขาปุ่ม power ของเครื่องซักผ้า level เครื่องซักผ้า start เครื่องซักผ้า บัดกรีแล้วเอาปลายสายเนี่ยห้อยไว้เพื่อที่จะไปบัดกรีเพื่อที่จะไปบัดกรีกับบอร์ด คิว อาร์ Code นะครับ บอร์ดรีเลย์อ่าซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็มันก็ทำได้เหมือนกันเพียงแต่กลับทิศทางกันนะครับ แต่ผมอ่ะมันเป็นร้าน built-in ที่เปิดไว้อยู่แล้วอ่าที่เปิดเปิดบริการมาอยู่แล้ว มันต้องเดินเข้าเดินหลังเดินอ้อมเดินไปเดินหน้าเดินหลัง เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมจึงก็ก็ติดตั้งตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองก็เก่งพอสมควรนะเมื่อปีที่แล้วนะไปประมาณปีหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าตัวเองเก่งพอสมควรนะครับ ก็เลยไม่คือคือเปิดเครื่องทำเลย เปิดเครื่อง on อ่ะ on สวิตช์ไว้ on power on ไว้เครื่องอ่ะแล้วทำงานบัดกรีสายแล้วก็ร้อยเข้าไปตัวถังผ่านตัวถังของมันอ่ะร้อยเส้นแรกก็โดนเลยฮะร้อยเส้นขา power ปุ่มกดอ่ะสายไฟที่เราบัดกรีมาจากขา power ปุ่มกดอ่ะสองเส้นร้อยเส้นแรกปลายสายผมปอกไว้แล้วด้วยแปะดำไหมติดกับตัวถังที่สัมผัสณตรงนั้นทันทีเครื่องพังทันที ดับศูนย์ตลอดไม่ติดอีกเลย